วิทยุออกข่าวกระจาย เจ้านายจะมาตรวจเยี่ยม พวกเราต้องเตรียม เจ้านายตรวจเยี่ยม เตรียมรับนาย เจ้านายมีนโยบาย เรื่องใดๆเตรียมไว้นะท่าน เตรียมที่เตรียมคนเตรียมงาน ต้องเตรียมการให้พร้อมนะท่าน ในเรื่องอาหารหวานข้าว ก็ต้องเอาที่ถูกใจท่าน ถ้าท่านเกาที่กระเป๋า เราต้องเอาเงินใส่ให้ท่าน ถ้าท่านกระแอมกระไอ เราต้องไปหาเด็กให้ท่าน เปิดห้องให้อยู่กับเด็ก X E X X ตรงคันนะท่าน ถ้าท่านสั่งการเรื่องใด ต้องต่อไปได้เลยครับท่าน ลูกน้องต้องช่วยกันรับ ว่าครับท่านครับได้เลยครับท่าน ครับท่านครับได้เลยครับท่าน ครับท่านครับได้เลยครับท่าน ถึงตอนที่นายจะกลับของขวากนะครับ ขวากคุณนายท่าน